ทำตอนนี้เห็นผลทันที โบราณท่านว่าไว้ วางไม้กวาดตรงนี้ ท่านจะโชคดีตลอดปี สิ่งร้ายๆที่เข้ามาจะหายสิ้น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้ขอพาทุกท่านมาดูความเชื่อเกี่ยวกับการวางไม้กวาดไว้ที่บ้านหากท่านวางผิดวิธีก็จะเป็นการขัดขวางโชคลาภหรือทำให้สิ่งดีๆต่างๆเข้าสู่บ้านได้ยาก ลองมารับชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะ ไม้กวาดปัดโชคทิ้ง เมื่อท่านใช้งานอุปกรณ์ ไม้กวาดที่ตักผงต้องเก็บให้ดีนะ เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคร้าย ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าในดีมีเสีย ในเสียก็มีดี ในของทุกอย่างนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียเสมอ ซึ่งนักฮวงจุ้ยรุ่นเก่าลายคราม หรือคนโบราณก็มักกังวลเรื่องของอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด ที่ตักผง เครื่องดูดฝุ่น ไม้ถูพื้น ถังทิ้งขยะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ใช้กวาด และเช็ดถูสิ่งสกปรก จึงมีการเก็บสะสมพลังปราณที่ไม่ดี เอาไว้อยู่กับตัวเองด้วยดังนั้นเมื่อท่านไม่ใช้งาน ควรเก็บไว้ให้พ้นสายตานะ ห่างจากประตูใหญ่มากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะการมีไม้กวาดใช้แล้ว วางพิงโชว์อยู่ในห้องโถง ไม้กวาดจะเอาโชคดีทิ้งออกไปหมด แม้แต่ถังขยะก็ควรเก็บให้พ้นสายตา และทางที่ดีนะ ควรหาฝาปิด เพื่อที่คอยกักเก็บพลังลบ ไม่ให้ออกมารบกวนได้สำหรับเคล็ดโบราณท่านบอกว่า ถ้าหากว่าเรากังวลเรื่องของคนมาเยี่ยมเยือนยามวิกาล หรือคนมาหาโดยไม่ได้รับเชิญ หรือมาขอความช่วยเหลือวุ่นวาย ให้วางไม้กวาด โดยเอาไม้กวาดนั้นชี้ขึ้นด้านบน หันไปทางด้านนอกประตูทางเข้า ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งหลังเลิกงาน หรือปิดไฟขึ้นบ้านนอนนะครับ โดยการวางไม้กวาดไว้หน้าบ้านแบบนี้จะเป็นการผลักไส ผู้คนที่เราไม่ต้องการให้เขาออกพ้นไปจากชีวิตของเรา แต่ควรทำเฉพาะช่วงกลางคืนนะ และทำแค่วันหยุดยาวสุดสัปดาห์ก็พอนะ และอย่าลืมเก็บไม้กวาดในตอนเช้า ไม่อย่างนั้นโชคของเราก็จะถูกกวาดหายไปด้วย ไม่เชื่อก็ลองสังเกตดู วันไหนลืมเก็บไม้กวาด จะมีแต่เรื่องซวยทั้งวันเลยนะ อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะ เพราะมีห้าความเชื่อเกี่ยวกับไม้กวาดมายืนยัน อย่างคนโบราณเขาเชื่อกันว่า ห้ามใช้จานแตก ห้ามใส่เสื้อกลับด้าน ห้ามร้องเพลงตอนกินข้าว หากท่านเป็นคนหนึ่งที่อายุอยู่ในช่วง สามสิบ ปีขึ้นไป ก็คงชินกับคำพูดอย่างนี้ไม่น้อย เพราะคงได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ เขามักพูดกันบ่อยๆ และรวมถึงความเชื่อเกี่ยวกับไม้กวาด โดยจะขอเล่าให้ท่านฟัง ว่าคนสมัยก่อนนั้น เขาเชื่อกันอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับการใช้ไม้กวาดในบ้านของเรา ความเชื่อแรกก็คือ ห้ามนำไม้กวาดเก่าไปใช้ หากมีการย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ ทั้งนี้เพราะเชื่อกันว่า ไม้กวาดเก่านั้น ได้ผ่านเรื่องราวไม่ดีจากบ้านหลังเก่ามา ดังนั้นแล้ว การนำไม้กวาดเก่ามาใช้ต่อในบ้านหลังใหม่นั้น ก็จะเป็นการนำเรื่องไม่ดีเข้าสู่บ้านหลังใหม่ของท่านนั่นเอง ความเชื่อที่สอง หากอยากให้เพื่อนบ้านเป็นมิตร รักใคร ห้ามกวาดสิ่งสกปรกออกทิ้งไปทางหน้าบ้าน โดยให้ใช้ที่ตักขยะรวมสิ่งสกปรกไปทิ้งแทน แต่หากมีความจำเป็นว่าต้องกวาดออกไปจากบ้าน ก็ให้กวาดออกไปข้างๆบ้าน อยู่หลังบ้านแทนจะดีกว่านะ ความเชื่อที่สาม การเอาไม้กวาดวางพาดบนไหล่ จะทำให้ท่านโชคร้ายตลอดทั้งปี ทั้งนี้เพราะเชื่อกันว่า การวางไม้กวาดที่เป็นของต่ำขึ้นไปวางไว้บนไหล่นั้น เป็นการลบหลู่และดูถูกเทวดาประจำตัวเรา ซึ่งอาจจะทำให้เทวดาประจำตัวไม่พอใจ และดลบันดาลให้เรานั้นพบเจอแต่เรื่องร้ายๆนั่นเองนะครับ ความเชื่อที่สี่ หากเดินอยู่แล้วไปเจอไม้กวาดขวางทาง ให้ทำการเดินอ้อมไปไม่ให้ข้าม ทั้งนี้ก็เพราะเชื่อว่าไม้กวาดเป็นสิ่งรวมของสิ่งไม่ดี หากก้าวข้ามไป อาจทำให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นติดมากับตัวเราได้นะ การเดินอ้อมไป ทำให้สิ่งเหล่านั้นไม่มาข้องแวะกับเราได้นั่นเอง และความเชื่อที่ห้า หากต้องการให้ใครสักคนหายไปจากชีวิตของท่าน ให้เดินตามหลัง พร้อมกับกวาดพื้นตามไปด้วย เพราะเชื่อว่าการกวาดพื้นจะเป็นการกลบทางที่เคยเดินตามกัน หรือทางที่ทำให้คนคนนั้นมีโอกาสกลับมาพบเราได้อีก อย่างไรก็ตาม ความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณนั้น เราจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการเชื่อ และปฏิบัติตามด้วยนะ บางความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาก็อาจเป็นกุศโลบายที่ไม่ว่าเราจะทำตามเพราะความกลัวหรือความเชื่อการกระทำเหล่านั้นก็จะสามารถช่วยชักนำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองและเมื่อเราวางตำแหน่งไม้กวาดอย่างถูกต้องแล้วคราวนี้กระผมจะขอแนะนำพระคาถาขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่อาจจะตกค้างอยู่ในบ้านของเรามาให้ทุกท่านได้ลองน้อมนำไปภาวนากันนะโดยพระคาถาบทนี้ชื่อว่าพระคาถาขับไล่สิ่งชั่วร้ายใช้ท่องกับน้ำบริสุทธิ์แล้วนำไปประพรมให้ทั่วสถานที่นั้นๆก็จะช่วยแก้อาถรรพ์ต่างๆณที่แห่งนั้นได้โดยให้เตรียมน้ำไว้หนึ่งถังแล้วว่าพระคาถาไปพร้อมๆกันดังนี้ หมาโทรังอะตะระโร เวสาวโน นาหากปีปิสาขาตาวาโหมิมหายักขาเทพะอนุตตรังเทพดาเทพะเอกรักขังยังยังอีติเวสาวนันภูตังมหาลักชามนงหมาภูอารักขานาพุทธินะมัตตนังกาลปิติทิสาสัพเพยักขาปะลายัตตานิ หมาโทรังอะตะระโร เวสาวโน นาหากปีปิสาขาตาวาโหมิมหายักขาเทพะอนุตตรังเทพดาเทพะเอกรักขังยังยังอีติเวสาวนันภูตังมหาลักชามนงหมาภูอารักขานาพุทธินะมัตตนังกาลปิติทิสาสัพเพยักขาปะลายัตตานิ หมาโทรังอะตะระโร เวสาวโน นาหากปีปิสาขาตาวาโหมิมหายักขาเทพะอนุตตรังเทพดาเทพะเอกรักขังยังยังอีติเวสาวนันภูตังมหาลักชามนงหมาภูอารักขานาพุทธินะมัตตนังกาลปิติทิสาสัพเพยักขาปะลายัตตานิสาธุสาธุสาธุ เพียงเท่านี้ก็นำน้ำไปประพรมตามจุดต่างๆของบ้านได้เลยนะลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ